มาค่ะเพื่อนๆโดนัทชิ้นโตๆแบบนี้ค่ะ วันนี้ไม่ได้ทานบ่อยนะคะ พอดีเมื่อเช้าคุณลุงไปซื้อ สดๆมาเลยค่ะ มาชิมกันเลย อันนี้เป็น โอ้ย อันนี้เป็นโดนัทเค้กนะคะ โดนัทเค้กนี้ปกติแล้ววันนี้จะไม่ค่อยชอบทานค่ะ อร่อยนะคะ โดนัทเจ้านี้เขาทำมาจาก มันฝรั่งค่ะเพื่อนๆแป้งมันฝรั่งนะคะ ปกติแล้วนี่นานๆวันนี้ทานทีนึงนะคะ เพราะว่า ควบคุมน้ำหนักแล้วก็ควบคุมน้ำตาลนะคะ กาแฟดำใส่น้ำเยอะๆค่ะป้านิดไม่ทานไม่ไม่ดื่มกาแฟเข้มข้นแล้วก็ไม่ดื่มกาแฟน้ำตาลนะคะ แต่วันนี้ ประกอบด้วย โดนัทนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ
Come on, I want to get going.
ของหวานทุกชนิด ทานได้นะคะ แต่ในปริมาณที่ เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ มิฉะนั้นจะทำให้สุขภาพของเรานั้น ไม่ดีได้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมค่ะ บาย ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรงกันค่ะ